คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค4นะจ๊ะเพราะว่า คลิปที่แล้วนะก็ ไปจัดมาให้แล้วนะสำหรับ คำมั่นสัญญาเนาะจากน้องโซดาไปเนาะ ก็บอกไปว่าเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนเกมนะลองทักทายเกมอื่นดูบ้างอะไรบ้างนะก็ ไปมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไปมาแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ ปังอยู่อะไรอยู่นะแต่ วันนี้ก็หวนคืนกลับมาเหมือนเดิมนะพี่ๆจ๋า ก็มานะก็คือว่าตายลังนะใช้คำภาษาบ้านๆนะก็คือว่าตายลังเหมือนเดิม เราก็เล่นอยู่ที่เกมยิงปลาภาค4นะจ๊ะพี่ๆจ๋าตอนนี้เนาะ ก็พกทุนมา 10,000 เหมือนเดิมนะก็สำหรับคลิปที่แล้วเราก็ พกมา 10,000 เหมือนกันนะก็ได้กำไรไป 10,000 นะรวมถึง 20,000 นะก็ถือว่า โอเคเลยนะสำหรับยิงปลาภาค3นะแต่ก็วันนี้นะขออนุญาตกลับมาเล่นอยู่ที่ เกมเดิมนะค่ายเดิม เราเล่นค่ายเดิมตลอดเลยแต่ว่าเกมก็มี สลับบ้างอะไรบ้างนะก็ ถ้าใครอยากดูเกมไหนนะหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวจัดให้ชมแน่นอนนะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แต่ถ้าใครกดกิ่งแล้วนะ Subscribe แล้วนะหรือว่าติดตามแล้วนะภาษาบ้านของเรานะ ช่วยฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะที่ติดตามกันมานะก็ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็ เหมือนเดิมนะยังอยู่เหมือนเดิมนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะกิจกรรมนะอยากร่วมกิจกรรมนะก็เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสามารถทักหา โซดาส่วนตัวได้นะจ๊ะบอกว่าอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะก็เดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นแน่นอนนะให้ร่วมสนุกแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ มาก็ <coughs> เปลี่ยนด่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับวันนี้เนาะเปลี่ยนด่านเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ๆจ๋า เราอยู่กับด่านมังกรเขียวเหนียวซับเนาะด่านที่แล้วเป็นด่านปูนาคาเกนะ ก็ถือว่า ไม่ได้ปังนะ ไม่ได้ปังสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เราก็ตอนนี้ขาดทุนนะขาดทุนอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆนะพี่ๆ เราได้บอกว่าได้นะเราเสียบอกว่าเสียนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไม่มีกักอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ติดตามน้องโซดานะก็น่าจะรู้ดีนะว่าน้องโซดาแบบว่า น่าจะเป็นคนแบบว่าที่พูด ตรงๆนะไม่อ้อมค้อมอยู่แล้วนะก็ตามเนื้อผ้าเลยนะจ๊ะพี่ๆไม่มีอะไรจะต้องแบบว่าต้องมาเก๊กต้องมากักนะก็ดูเอานะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับเทคนิคน้องโซดาเนาะบางคนอาจจะรู้ว่าอาจจะอยากรู้ไม่ใช่อยากจะรู้สิ อาจจะอยากรู้ว่า เราทำยังไง ถึงจะ ได้เหมือนน้องโซดานะหรือว่าแบบเล่นให้มันใจดี พี่ๆบางครั้งนะอยากจะบอกว่า บางทีคือเราก็แย่เหมือนกันนะบางวันอะ คือแบบทุนมาหลักร้อยหลักพันเนี่ยเราก็หมดนะเราก็ลงให้ดูอยู่นะบางทีคือแบบ พี่ๆไม่ได้สนใจในแบบ ก่อนหน้านี้ไงสนใจแค่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็ยังดีที่แบบว่าเข้ามาชมกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะก็ ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะพี่ๆจ๋าให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะ อย่าทำตามนะ ถ้าอยากทำตามก็ได้จ้ะแต่ต้อง มีสตินิดนึงนะพี่ๆจ๋ามันไม่ได้เข้าใครออกใครเด้อ มา ดูเกมโอ้โหตอนนี้ก็เหมือนมีเพื่อนนะมีเพื่อนเข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะแต่น่าจะหมดเครดิตไปแล้วนะพี่ๆจ๋าดูจากลักษณะเนาะน่าจะ แบบว่าใส่มาก่อนหน้านั้นแล้วนะจนมา ถึงเรานะแต่ไม่รู้ว่าเขาเข้ามา ดูหรือว่ารอจังหวะอะไรหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ ยังอุ่นใจเนาะอย่างน้อยๆก็มีเพื่อน เข้ามานะก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่ๆจ๋า โอ้โหตอนนี้เราก็ถือว่าใช้ปืนไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเปียงนะพี่ แบบโอ้โหตอนนี้ทุนไป 5,000 แล้วเด้อ ไม่เล่นนะพี่โอ้โหบอกแล้วนะมันมีสองด้านนะขนาดเหรียญยังมีสองด้านนะพี่จ๋า นะ <coughs> มา ชมกันต่อจ้ะ ยังไงยังไง แบบใดคะแบบใด แบบใดที่ถูกใจหมู่เจ้า ยับยับยูยี่บอกเลยว่ายับยูยี่ ยับยับจัด บอกแล้วว่ายับจัดนะ ใช้ปืนไฟฟ้านะ ค่อนข้างที่จะวิ่งเลยแหละไม่เดินนะ เครดิตไม่เดินอะ ไม่ใช่อะไรนะวิ่งเอาเลยนะ โอเคจ้ะพี่ๆจ๋าก็เปลี่ยนด่านเป็นที่เรียบร้อยนะก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอปากหอมคอนะก็ มี หนักบ้างผ่อนบ้างเบาบ้างอะไรบ้างนะก็ตามเนื้อผ้านะพี่ๆจ๋าก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะไว้เป็นกำลังใจน้องสดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า